ทุกคนคิดว่าเป็นยังไง เขาอาจจะเก่งก็ได้นะครับ โอ้โห ยิงทะลุแบบนี้ <laughs> ตัวยิง ชัดแจ๋วเลย ไม่ต้องสืบครับผม โดนสวนกลับมาเรียบร้อย ต้านทานความเก่งไม่ไหวนะฮะ ท่านผู้ชมคิดเอาดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยว ได้รู้กันนะครับ เพื่อนมาชุบหรือเปล่า อ้าว ปืนหายนะครับ โดนระเบิดไปหนึ่งดอก แลนด์ไมน์เยอะจริงๆนะครับสำหรับบ้านนี้ ปั๊มยาไปนะครับ
ไปใช้เจ้า
มาสเปกเตอร์โปรให้คอยนะ ถ่ายคลิปให้คอยนะ
อยู่ไส เจ้าอยู่ไสนี่
ไนท์แมน ไนท์แมน อยู่แถวแถว power plant นี่แหละ มาโลด
power plant โอเค
ข้อยว่าโปร ถ่ายคลิปนำเด้อ เอาทั้งแก๊งแหละ
โอเค power plant ซั่นบ่ จะ power plant บ่ บ่แม่นหม่องโยน airdrop ซั่นบ่จักนี่
บ่ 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 ไนท์แมน โดนสวนออกมานะครับ
ไสวะ คือเห็นคน เพื่อนเมื่อกี้นี่หรือเปล่า ไส ข้อยคือบ่เห็น power plant มันคือแตก
นี่อยู่บ้านทางฮอตกเนี่ย มาโลด บ่เห็นซื่อบ่ ไนท์แมนเนี่ย มันเลดกันอยู่เนี่ย
อ๋อ ไนท์แมน โอ้ย กาย ซื่อมันหลายโพด โอเค ขอถ่ายรูปให้ แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่
เหมือนเขาไม่ชักกระสุนนะฮะ โอ้ เล็งผ่านกำแพงก็มานะครับ ชัวร์บอชัวร์บอ
อือ
<laughs> เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนว่าโปรกี่ตัวแบน
เนี่ย เจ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 กู๊ดในตี้เมื่อคืนนี่
เออ นี่เนี่ย
เดี๋ยว
คนอื่นบ่ปานใด แต่หมอนี่มัน เล่งกำแพง โอ้โหเล่งมูจากของอีก เล็งเพื่อนตัวเองด้วยนะครับผม เหมือนเขาวิ่งแบบ เพิ่งหัดเล่นนะฮะ โอ้โห
อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้แล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋ออยู่ในคลิปนะครับ
เรียบร้อย อยู่ในคลิปแล
อันนี้ อันนี้อ้ยู่ในคลิปนะครับผม
ว
อ่า